วันนี้มารีวิวหนังสือ บุญบารมี เคล็ดวิธีแก้กรรม มาในหัวข้อ กรรมเจ็บป่วยพิการ ร่างกายไม่สมประกอบ รูปร่างอัปลักษณ์ กรรมที่เจ็บป่วยพิการ ร่างกายไม่สมประกอบ รูปร่างอัปลักษณ์นั้น มักมีสาเหตุมาจาก เคยทุบตีพ่อแม่ ด่าทอพ่อแม่ ทำร้ายพ่อแม่ เคล็ดวิธีการแก้กรรม ให้หมั่นทำบุญไหว้พระ จัดดอกไม้เครื่องสักการะบูชาองค์พระพุทธรูป ปล่อยนก ปล่อยปลา ถือศีลห้า ถือศีลแปด เจริญภาวนา นั่งวิปัสสนากรรมฐาน ไม่โมโห ไม่โกรธแค้นใคร เคารพบุพการี พ่อแม่ ผู้อาวุโส และผู้ที่มีคุณธรรมปัญญา ช่วยปัจจัยในงานก่อสร้าง ตกแต่งวัดวาอาราม สถานที่ปฏิบัติธรรม ไม่ดูหมิ่นเยาะเย้ยคนที่มีปมด้อยกว่า ให้ทานด้วยการลงแรงทำงานบุญต่างๆ จัดตั้งหรือส่งเสริมให้เปิดสถานธรรมภายในครอบครัว บุญบารมี เคล็ดวิธีแก้กรรม ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ลองทำดูก็ไม่เสียหาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ สาธุ